โอ้ คอปลาคอปลาคอ นี่มึง นี่กระพันตะกะ นี่ มาเด้อพี่น้อง มากินต้มเป็ดปลาคอที่นี่ ใส่ปลาคอใหญ่มาก ใส่เอฟเลย เดี๋ยว <laughs> จัง อ๋อ ต้มเป็ดปลาคอทุกคน เดี๋ยวเอาลงไปต้มก่อน ถึงกับไฟดับเลย <laughs> โอ้พอดีเลยพี่น้อง มามามาครับ ต้มเป็ดปลาคอที่นี่ ใส่การเลย ไปกินน้ำชงน้ำทานให้เขาหน่อยละใส่เบ็ดได้ก็กินเลยพี่น้อง ไม่ต้องยังมากมายนะเขา กินตามมี หาได้ก็เฮ็ดกินครับ นี่ ใส่บักกูดพี่น้องใส่เข้าไป ข่าตะไคร้ กระเทียม สมๆนิดหน่อยใส่ใบบักขาม พริกสดพริกแห้ง มา <laughs> ได้ปุ๊บต้มกินปั๊บเลย ไม่ต้องเสียเวลาครับ ปลาแดก ปลาแดกก็เป็นตัวเล็กตัวครับ ใส่เป็นตอนไปเลย เอาความหอมหน่อยๆ โอ้สุดยอดเลย เฮียกิรินเฮ็ดงานดีดีครับใส่กังเว้นเถอะพี่น้องเฮียกิริน จวดเลย จัง ไปเอาปิดฟ้าไว้ หาสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมากินน้ำกันครับผมแซ่บเลยบรรยากาศโอ้ยสุดยอด ไปคลิปนี้เขามารับชมแล้วอย่าพลาดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม joe channel เลยครับเดี๋ยวโอ้ยมือหนึ่งคนติดตาม 2-3 คนขึ้นยังเสือไม่เห็นช่องใหม่ๆนี่แม่ ทุกมือนี่ก็เห็นมาโดนแล้วเด้อพี่น้องถ้าท่านผู้ชมท่านใดเขามาลบชมใหม่นี่ก็สิบ่ฮู้ดอกเว้ยไอ้โจติดตาม YouTube นี่ 1.45 ล้านคนนะครับมา3 ปีแล้วครับผมโอ้ย เมื่อเราใจรักเฮ็ดไปสู่ไปครับผมทุกคนที่ อยากเฮ็ดโซเชียลกับหากินกับทำมาหากินกับโซเชียลนี่ก็คือสามารถ เขาไปเฮ็ดสไตล์การกินตามที่ช่องนี้ได้เลยนะครับทุกคนนะตอนนี้ก็คนเขาไม่เฮ็ดร้ายครับเนาะก็ กันนี้แหละครับมักช่องเลยมักเบิ้งผู้ใดก็เบิ้งกันไปครับผมเนาะไป โอ้เดือดอุบๆเลย เดี๋ยวได้กินครับ มา พยายามเบ็ดมากให้นี่เงียบมิดซีรีอยู่พี่น้องเอ้ยย่างไปกันเลย มันจะได้ที่มันต้มไปเลยเด้นี่ว้า จัง ปิดแก๊สเลยที่นี่ เสียว่าไงนะคือคักขึ้นเนี่ยจะเดินป้าป่าเมีย ถูกเอียบกใหญ่เลยพี่น้อง เดี๋ยวสดน้ำเนียมก่อน สมพอดีเลย สุกเบิ่งยังจังเลยนี่ ต้มใบผักบอกไงครับผม หอมหอมหอม ลุยเลยพี่น้องกินพุ่งเขา ปิดแก๊สลุยเลย ปลาคอสดๆครับเนื้อหวานครับ โอ้บังใส่พี่น้อง พูดนะ อยากกินลีด มันเป็นหยังกินได้ใส่เลย เอา ผู้ใดไปเห็นจังอยู่ข้างหลังนะโอ้ ไปยังกูพี่บ้านปุ๋ยไปแล้วน่ะมากินต้มปลาเด้อ บ่ โอ้ต้มปลาต้มปลาทั้งเพีย หมานใส่ไปได้หันนี่ ใส่ มันครับพี่น้อง ปลาเทศอ่ะ ผู้ป่าจะไม่ดีดีประคองเขาเอิ้น ขมดีครับ มันข้าวหมอเลยจ้ะ เป็นหัวไปหาตัว โอ้โห ต้มเป็ดทั้งเนาะ ลอกออกปึ๊ดๆเลยเด้ ไอ้ นี่ เกล็ดมันอ่ะ เผ็ดๆพอดี แกะหลอกเลย หลอกเป็นแผ่นๆ ฮ้อนๆ ต้มปลาค่อแซ่บๆ มาทานผมครับ นี่ครับ ไปตามเบ็ด